สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแพ็ค แมลงให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นถุงซิปเนาะ ถ้าเป็นถุงซิปวิธีแพ็คแมลงนะครับเริ่มจากถุง1กิโลนะครับ เริ่มจากถุง1กิโลปิดซิปก่อนเหลือรูไว้เล็กน้อย แล้วก็ทีนี้ ไล่ลมออกครับ การไล่ลม มันก็จะแบนนะครับ เวลาเราเอาไปแช่เอาไปอะไรมันก็จะ
ประหยัดพื้นที่
ไม่ประหยัดพื้นที่นะครับ ทีนี้ บีบถุงให้กระจาย นะครับถุงซิปของเราจะต้องใช้ขนาด 18 นะครับ18คูณ28เซนติเมตรนะครับ แล้วก็บรรจุ ใส่ถุงใหญ่ 5 กิโลนะครับดู 5 กิโล
บอก5 กิโล
ใช้ขนาด 14คูณ22 นะครับ ดู อันนี้คือวิธีการแพ็คของฟาร์มเรานะครับ ของเราก็จะแพ็คแบบนี้นอนลงเน้นความสวยงามนะครับ อีกรอบครับปิดซิปไว้
เดี๋ยวดูไว้นิดนึง
ปล่อยไว้นิดนึงแล้วก็ไล่ลมออกนะครับ
ถ้าต้มจิ้งหรีดสุกดีไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราบีบไปแล้ว ตัวจะแตกไหมไม่แตก
ลงแพ็คถุงนะครับ
ขอเร่งความเร็ว
ลงแพ็คถุงนะครับ
ขอเร่งความเร็วจะได้มัดให้ดูด้วย
สังเกตนะครับสังเกตตรงปลายนี้เราจะหันหัวมันขึ้นนะครับเราจะพับปลายมันขึ้นนะครับ
พับไปขึ้นเพราะอะไรคะ
พับปลายขึ้นหนึ่งก็ดูสวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยสองก็คือป้องกัน
ที่แตก
ซิปแตกด้วยนะครับถ้าเผื่อซิปแตกแล้วมันจะไม่หล่นนะครับเพราะมันโดนพับไปอีกรอบนึงแล้ว
เพราะมันโดนพับขึ้น
พับขึ้นไปอีกรอบ4 โลแล้วครับถุงสุดท้าย ไล่ลม แล้วก็ปิดซิป กระจายตัวแมลง พอเราทำถุงซิป1โลนะครับสุดท้ายเราก็ มาใส่ถุงใหญ่รวมกันให้ได้เป็น5โลนะครับ ดูครับวิธีการปิดซิป
มัดปากถุง
มัดปากถุงพับปากถุงถุงซิปนี่เราจะใช้ ไม่ใช่ครับถุงใหญ่เนี่ยเราจะใช้ถุงเจาะรูระบายลมนะครับ ขนาด14คูณ22 นิ้วนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ถ้า ลองถ่ายทางนี้ให้หน่อย ถ้าเกิดว่าลองมองดีๆเทียบสองอันนี้อันนี้ตัวนี้ จะไล่ลมดีกว่าตัวนี้
ครับ
ก็คือ มันจะเตี้ยอันนี้ยังนูนอยู่ เห็นไหม
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ